วัสดีคร
สวัสดีครับผัม
บพบกับรายการ Tonehub นะครับ วันนี้เราจะมาที่ Yess Guitar สาขาใหม่นะครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย แขกรับเชิญของเราพี่บอม
ครับ
นะครับ
นี่เป็นคลิปแรกเลยที่มาพูดอะไรเกี่ยวกับร้านจริงๆ
นะ
อาจจะเก่งๆนิดนึงครับได้ได้สาขาใหม่อยู่ที่ Fortune ครับ
ครับ
พระรามเก้าครับชั้นสามครับตรงข้าม Iguitar เลยครับผม
ตกข้าม Iguitar เอาเอามีเป็นโซนชื่อโซนนั้นไหม
อ่า โซนมันก็จริงๆจริงๆก็เป็นโซนแบบ เออ
โซนเครื่องดนตรีเหรอ
โซนเออโซนแบบอ่ะถ้าแผ่นไวนิลแถวๆเนี้ยมันก็จะมีแผ่นไวนิลแถวนะครับใช่เขาเรียกว่าโซนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
อ๋อ กูว่าตรงข้าม Iguitar แล้วกัน
ใคร นั่นแหละน่าจะง่ายสุดอ่าติดกับแบ็คแคนยอน
โซนเก้าอี้นวด
ก็อินนวดอ่าอะไรก็ได้
ก่อนอื่นก็พูดถึงก่อนเลยว่าทำไมถึงเปิดสาขาใหม่
อ่าจริงๆคอนเซปต์ที่จะเปิดสาขาใหม่เนี่ยคุยตั้งแต่แบบคือประชุมกับพี่หุ้นส่วนคุยตั้งแต่แบบปลายปีที่แล้วแล้วเราจะ plan ทุกปีว่าเฮ้ยปีต่อไปเราทำอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าทางร้านเราเป็นแบบเหมือนตัวแทน Strandberg
อ่าเป็นแบบ
แล้ว
distributor เลย
ติวเตอร์เลยอะไรเงี้ยครับแบบอ่าใช่แล้วก็เลยแบบ
ระดับ Southeast Asia
เมื่อปีที่แล้วก็มันมันมันค่อนข้างดีเราก็เลยว่าเออเออเราอยากอยากเปิดสาขา ใหม่
อ๋อมันมัน
ดูว่าแบบว่าแบบเหมือนกับว่าด้วยที่อยากขยายแบบกลุ่มลูกค้าด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆตอนแรกเอาจริงไม่ได้มา มาอยู่ที่ฟอร์จูนนะพี่คือตอนแรกแบบว่าเฮ้ย ที่ไหนดีวะตอนแรกเลยประชุมกับโจอะไรเงี้ยถามโจว่าเฮ้ยยังไงดีวะอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บโจว่าเฮ้ยมันมีที่นึงเราก็เลือกหลายที่มากบางทีก็ไปดูหลังมอมะจากเกษมแถวๆนั้นดูไว้แล้วสักพักหนึ่งปุ๊บมันก็ยังไม่ถูกใจแต่ก็ก็หาไปเรื่อยมีจนวันหนึ่งวันนั้นมาคุยธุระกับพี่หนุ่มครับนั่งคุยอย่างเงี้ยไอ้พี่หนุ่มไอกีตาร์อย่างเงี้ยใช่เพราะว่าร้านเนี่ยร้านเก่าเป็นของพี่หนุ่มนะครับเป็นร้าน
อ่า พี่หนุ่มไอกีตาร์ อ่าใช่พอเร
พอเลมั้งพี่นะ ใช่ก็เลยคุยไปคุยมา จังหวะเนี่ยเออผมแบบอยากจะลองแบบอยากเปิดสาขาเอออยากสาขาอะไรอย่างเงี้ยวันรุ่งขึ้นมั้งเหมือนแกก็เหมือนโทรมาแบบเฮ้ยเออเห็นบอมเคยพูดอยู่ว่าขยายสาขา
เออขยายสาขาเออ
สนใจไหมร้านนี้ เราก็รีบสนใจเลยเฮ้ยโอ้เออเราก็เลยไปไปคุยกับพี่หุ้นส่วนแบบอ๋อเออ
อืม
มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
คือโซนเนี้ยของ Fortune ต้องบอกว่ามันเป็นโซนเครื่องดนตรีนะเพราะว่ามันมีร้านดนตรีร้านเครื่องดนตรีอะหลายๆร้านติดกันเลย
อ่าใช่ เลยใช่
นะถ้าใครเคยมาจะเห็นว่ามันติดกันสองสามร้านเป็นเหมือนเหมือนเป็นเวิ้งของเป็นเวิ้งหนึ่งของห้างอะ
ใช่ ใช่ครับ
ที่มันมีขายแต่เครื่องดนตรีสองข้างประกบเลยร้านทั้งสองฝั่ง
ใช่ใช่ ใช่ คือเราก็คุย concept กับพี่หนุ่มแล้วว่าเออเฮ้ยจริงๆก็เคยคุยแต่แล้วว่าเฮ้ยถ้าเป็นตรงนี้เป็นเวิร์กที่เป็นแบบเหมือนเวิร์กแบบ
ใช่
นะย่อมๆตรงนี้ก็ดีมากเลยอะไรเงี้ย
ใช่คือคือคือแบบเวลาแบบเออเราอยากมาดูเครื่องดนตรีนะเราก็จะเดินมาเวิ้งเนี้ยของฟอร์จูน
ใช่ใช่ ใช่มันก็เลยแบบเออเราก็เลยแบบว่าเนี่ยตอนแรกคุยกับพี่แล้วพี่ ราคาเท่าไหร่อะไรเรากลัวเรากลัวไม่ไหวเพราะเราก็มี budget ในใจว่าเฮ้ยมันจะไหวหรือเปล่าวะอะไรหรือเปล่าวะ
อ๋อ
จนตัวเลขลงตัวก็โอ้โอเคเลยถามว่า ก็ไม่ได้คิดว่ามาเปิดบนห้างด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคือตอนแรก plan แบบหลังมอใช่เพราะเพราะหลังหลังมอจะเป็นอะไรนะร้านไอ้เออเครื่องดนตรี
อ่าอาจจะ plan แบบเป็นเป็นร้านอีกที่นึงอ่าเครื่องดนตรีแบบอะไรอย่างเงี้ยครับนักนักดนตรีอยู่แถวนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกมาเอ้ยเออ ใจกลางเมืองตรงนี้ก็ก็ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยตรงห้างเอ
เออพระรามเก้าก็เป็นที่แบบแหล่งชุมชน
อ ใช่แล้วก็มาก็มาง่ายนั่งใต้ดินมาก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่อย่างถ้าไปสาขาดาวคะนองมันก็ต้องแบบเป็นคนที่แบบอ่ะแม่งนี่จริงๆเข้าไปหาจริงๆอะไร
อ่าใช่ใช่ติดกับใต้ดินเลย ใช่
แต่นี้เราก็จะได้แบบเหมือนแบบจากตรงนั้นมาคือร้านคือร้านเราค่อนข้างจะแบบของค่อนข้างแบบ modern
อ่า
อยู่แล้วอะไรถ้ารู้จากว่า Yess Guitar คือแบบสไตล์ modern อยู่แล้ว
แบบสไตล์ modern นะจากแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่เขาถือแบบ
อะไรเงี้ย ใช่
Strandberg อะไรพวกนี้
ใช่ครับมันก็จะแบบไม่ค่อยไปชนกับร้านอื่นสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อ่า พอเราพูดถึงคอนเซปต์ modern เนี่ยเราก็อยาก เอาให้มันมา mass ทำให้มัน mass ขึ้นใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
พอมันตั้งในห้างเนี่ยพอมันตั้งในห้างเนี่ยคนคนธรรมดาเดินไปเดินมาหรือ่คนที่ไม่ได้คิดว่าจะเห็นแบบ
ขยายมากขึ้น ใช
Strandberg อะไรเงี้ยมันก็ออกมาให้เห็น
ใช่ครับมันเหมือนกับว่าแบบมันสามารถมาลองได้ง่ายขึ้นจากที่เปิดสาขานู้นอ่ะมันก็จะมี feedback บางอย่างโหพี่ร้านพี่แบบบางทีมันแบบ ไกลจังเลยเราอยู่ตรงนี้อยากลองนะพี่แบบอะไรแบบเออเราก็เข้าใจไว้แต่พอมาตรงเนี้ยปุ๊บมันมันง่ายมากเลยแบบว่ามันมาแบบรถไฟฟ้าแบบมาไกลแบบใจกลางเมืองอะไรเงี้ยใช่
รถติด ใช่ ใจกลางเมือง เผื่อใครที่ อาจจะเคยได้ยินชื่อร้าน Yes แต่ยังไม่ไม่เคยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แนะนำ product หน่อยว่าตอนเนี้ยนอกจาก Strandberg เนี่ย มีแบรนด์อื่นอีกไหม
อืม อ่าตอนนี้ก็จะมีที่เด่นๆก็จะเป็นนี่ครับ Neural ครับ
อ่า
Quad Cortex
แล้วก็ผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะลงวันไหนแต่ว่า Quad Cortex เนี่ยอัปเดตตัวใหม่เด็ดมากเล่น plug-in ได้แล้ว
ใช่ โหดมาก ใช่ ที่ทุกคนรอคอยนะ
นะครับ ใช่รอมาสามปี ใครสนใจ ฟังก์ชันอะไรพวกนี้ก็ Yess Guitar ครับมาสั่งต้องต้องสั่งเนาะ
ครับผม
Quad Cortex ต้องสั่ง
ต้องสั่งครับแนะนำให้สั่งอยู่ครับเพราะมาทุกทีก็เรียบร้อยหมดอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่มาทุกทีผมเห็นหมดทุกที
ใช่ครับ
นะฮะแนะนำให้สั่งล่วงหน้า
แล้วก็ก็จะมีอ่าเวมูแลมนะครับ
อ่า
แจนเรครับ
ตอนนี้ร้าน Yes ก็เป็นตัวแทน Vamraam จะมีอะไร Fuzz Butter อะไรของเขานะ
Butter Machine อะไรนะครับบูดี้จ
อ่า Butter Machine มีพวกีอ่ามาไวไปไวเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็แนะนำให้มาสั่งล่วงหน้า
ได้ครับ มีวอลลัสด้วย
อ่าวอลลัสนะ
ใช่ครับ กีตาร์ก็จะเป็นอ่าตอนนี้ก็ปีวอชเบิร์นครับ
อ่า Washburn
เนี่ยอันนี้อันนี้ก็
ได้ข่าวว่าตัวใหม่เพิ่งเข้า
ใช่ฮะ
อะไรนะสักอะไร สี่ เอ็น
อ่าเสียไปแล้ว
สี่ เอ็น
ก็หลอนเหมือนกันนะเบสนะครับ Dingwall ครับอ่า
อ่า Dingwall
Dingwall Strandberg แล้วก็มีเบส Strandberg เลยทั่วไป
อ่าเบส Strandberg ด้วย
อ่า ใช่
นะครับ
อ่าแล้วก็จะมีอ่าตอนนี้มาใหม่ครับเป็นแบบว่า Strandberg ที่สำหรับ
อ่ารุ่นใหม่เลย
สำหรับมือซ้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
Lefty อ่ะเพราะว่า Strandberg เนี่ยผมว่าหลายคนก็พูดถึงเหมือนกันว่ามันมีแต่มือขวาเพราะดีไซน์มันเป็น
อ่า
ergonomic อะมันจะหันไปด้านเดียวอะไรของมันใช่ไหมถนัดซ้ายก็ไม่ได้เล่น
อ่า
หรือ Strandberg รุ่นอื่นๆ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาลองที่ร้านได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีสายกีตาร์ pick กีตาร์นะครับ ที่กันน้ำฝน Bear Sinner สำหรับนักดนตรีทุกๆคนที่ต้องเดินทางในหน้าฝน ร้าน Yes เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ Southeast Asia ของ Strandberg
ครับ
มี
อืม
โมเดลไหนแนะนำไหม
เป็น best seller เลยณตอนนี้นะครับเป็น Silent Jazz
อ่า
แล้วก็เป็นพวกพีนี่
ทุกโมเดลเลยพี่นี่เพราะมีพี่นี่เรารู้มีสามโมเดลเลยไหม
ใช่
Neck Through
อ่า
ตัว Mahogany แล้วก็ตัว Pini Jazz
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นจริงๆที่พีนี่ขาย ดีกับทุกโมเดลเลยนะครับ
ก็ได้ทุกรุ่นเลยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับก็เป็นตัวแบบ high-end
ใช่ครับ
ที่สุดในรุ่น
ใช่
Made in Indonesia ใช่ไหม
ที่เหลือก็ขากันไปเนาะ
ครับ ปีนี้ต้องบอกว่ามีรุ่นหนึ่งที่มาแรงมาก
ใช่ครับ
นะฮะ
คือรุ่นนี้เลย
นี่เลย Strandberg Essential นะเป็นรุ่นที่ทำมาราคาน่ารักน่ารักนะครับ
Essential ใช่ครับ ใช่ ทุกคนจับต้องได้อะไรเงี้ยครับแบบสำหรับคนแบบอยาก
ครับ
มองว่าหู Strandberg ราคานะจะมีแบบที่มันราคาสูงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะทำมาเพื่อแบบว่าแบบสำหรับคนแบบ
อาจะมีราคา สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย
ใช่ครับ
สำหรับใครที่ อยากเป็นเจ้าของทาง Yess Guitar เนี่ยมีกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมที่ collab กันระหว่างวง Indigo กับ Strandberg Thailand
อ่าครับใช่ครับ
นะครับเป็น Strandberg Solo Challenge
ครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่เราไปอัด
ครับ
โซโล่ใช่ไหมกับเพลงเพียงแค่อา
เพียงแค่เราใช่ครับ
ของวง Indigo นะครับ
ครับคือกติกามันโหค่อนข้างจะแบบง่ายมากเลยคือ
ใช่ครับ
จะเล่นอะไรก็ได้เครื่องตีอะไรก็ได้คุณจะโซโล่ด้วยอะไรก็ได้ครับผมไม่จำเป็นเครื่องดนตรีก็ได้นะครับคือ
ปิงปองได้ไหมปิงปอง
ได้เลยเป็นตีตีปองเป็นจังหวะอะไรอย่างเงี้ยตุ๊บๆได้เลยได้หมดเลยจะตีลังกาจะอะไรได้หมดเลยครับจริงๆแล้วคือเราจะเกิดเกิดจากการสุ่ม
เออเออ โอ้โห แล้วเต้น cover แทนได้ไหม
ได้
โอ้ย
ถ้าผมสุ่มถ้าผมสุ่มเจอแต่ cover
อันนี้ครับจำไว้ครับเต้น cover ก็ได้ครับคือ
ได้ไปเลย ได้เลยถ้าผมว่าสุ่มเจอเป็นชื่อคุณอย่างเงี้ยปุ๊บไปกีตาร์เลย
อ๋ออ๋ออ๋อคือของรางวัลกีตาร์เนี่ยจะเป็นการสุ่มใช่ไหมครับคือกับทุกคน
ใช่ใช่ครับ ใช่
ที่ส่งเข้ามาติดแฮชแท็กโซเชียลมีเดียไหนก็ได้นะครับ วี เค ได้ไหมครับ
ฮะ
รางวัลแรกเนี่ยจะเป็นรางวัลสุ่ม
ใช่ครับ
ก็คือเราเราจะทำการสุ่มผู้เข้าแข่งขันทุกคน
ใช่ครับ
นะครับแล้วถ้าสุ่มใครได้เนี่ยคุณได้รับกีตาร์ไปเลย
ได้เลย Strandberg
Strandberg Essential นะครับพร้อมลายเซ็นพี่บูอินดิโก้ด้วยนะ
เที่ยวใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ลายเซ็นนี่ต้องบอกได้ไหมเซ็นตรงไหนดีพี่
<laughs> อันนี้แล้วแล้วแต่ดูครับตรงไหน
อ๋อ อันนี้เลยพี่บู
<laughs> ใช่ ใช่
ส่วนรางวัลที่สองเนี่ย
อ่าวันที่สองนี่คือจะเกิดจากการที่แบบ การคัดแหละ
อ่า
ว่าเฮ้ยที่โซโล่ไหนที่มันรู้สึกแบบโห perfect ที่สุดอะไรเงี้ยครับก็จะได้เงินรางวัลห้าพันบาท
ใช่ ใช่ครับเราเราไม่ได้คัดมั่วๆนะครับ
ใช่ครับ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
เราจะคัดโดยกรรมการ
ดูจริงๆแล้วว่าแบบเฮ้ยมันอะไรยังไงอะไรครับ
ใช่ครับ รายชื่อกรรมการครับ
อ่ามีมีผมนะครับ
อ่าบอมนาที
แล้วก็ มีบูนิโก้ครับแล้วก็พี่ชาวค็อกเทลครับสามคนครับ
ครับ อืมสามคนจะช่วยกันคัด
ใช่ครับ
หาคนที่หาโซโล่ที่ดีที่สุด
ใช่
และรับเงินรางวัล ห้าพันบาทครับ
ห้าพันซึ่ง มันอาจจะจังหวะโป๊ะว่าคนได้อาจจะสุ่มเจอได้กีตาร์อีกก็ได้เหมือนกันอันนี้ครับ
อ่า อ๋อคือแบบได้สองชั้นเลยอ๋อ
ใช่อาจจะได้สองรางวัลเลยอะไรอย่างนี้แบบเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อรางวัลที่หนึ่งสองแล้วรางวัลสองชั้น
ใช่ ได้ก็ได้เหมือนกันครับ
นะครับ อย่าลืมนะครับคือมันเป็นมันเป็นกิจกรรมที่สนุกจริงๆก็คือว่า คุณเล่นเครื่องดนตรีอะไรก็ได้หรือคุณจะไปเต้น
ใช่ อะไรก็ได้
cover ก็ได้อย่างที่บอกไป
ได้หมดเลย
คุณเต้น
ได้หมดเลย
cover ก็ได้อะ
ส่งมาได้เลยครับใช่
ใช่ครับลงแพลตฟอร์มไหนก็ได้โซเชียลมีเดียไหนก็ได้แล้วติดแฮชแท็ก
ใช่ครับ
ครับเข้าไปแฮชแท็กมีอะไรบ้างเดี๋ยวขึ้นเอา
อ่าขึ้นเอานะครับประมาณนั้น
ครับ นะครับแล้วก็สุดท้ายอยากให้พี่บอมฝากผลงานนิดนึง
ก็ตอนนี้ครับที่วงครับ Yesterday ครับปล่อยเพลงนะครับเพลงใหม่ครับชื่อเพลงว่าลืมไม่จริงนะครับก็ไป
จริงป่ะ ลืมไม่จริง
ลืมไม่จริงครับผมลืมไม่จริง <laughs> ก็ในช่อง Genie Rock นะครับดู เอ็ม วี ได้นะครับก็แพลตฟอร์มทุกช่องทางนะครับ
ครับ
search ไปก็เจอเลย
อย่าลืมนะครับเพลงลืมจริงๆ
เฮ้ยอ่ะแล้วก็มีพวกนะ Facebook อันนั้นนะรู้อยู่แล้วมั้งบอมนัททีครับ
อ่ารู้อยู่เลย
ไอ จี นัททีหนึ่งหกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็อ่ะฝากร้าน Yess Guitar ด้วยนะครับผม
ครับผมสำหรับใครก็ตามที่สะดวกสาขาพระรามเก้าก็มาที่นี่ได้หรือสาขาดาวคะนองก็ร้านเดิมที่เรารู้จักกันดีนะครับส่วนมาเจอพี่บอมวันไหนก็เป็นการสุ่มแล้วกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ สุ่มนะครับสุ่มเหมือนกีตาร์เหรอครับว่าผมจะเข้ามาวันไหน
สุ่ม
เพราะผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน <laughs> ว่าว่างวันไหนแต่ถ้าว่างเข้ามาครับครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับ